ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่สาสน์ของจักรพรรดิไร้ราตรี ทันใดนั้นพวกซีเหมินเหลยหูก็มีสีหน้ามิสู้ดีเท่าไรนัก โดยเฉพาะหนานกงเสวียนจี ที่มีใบหน้าเขียวคล้ำตรงขมับยังเต็มไปด้วยเส้นเลือดที่ปูดโปนขึ้นมา ข้าหนานกงเสวียนจีบำเพ็ญเพียรมานับพันปีและมิเคยถูกใส่ร้ายเช่นนี้มาก่อน ทว่าที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนของผู้อาวุโสเย่ อีกทั้งคนในเมืองแห่งนี้ยังมีความเป็นไปได้สูงว่าทุกคนที่นี่ล้วนเป็นผู้อาวุโสที่สำเร็จจนเป็นเซียนหมดแล้ว เช่นนี้แล้วต่อให้ผู้อาวุโสเย่หรือว่าสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตนนั้นมิลงมือเขาก็มิใช่คู่ต่อสู้ของคนเหล่านี้อยู่ดี หลังจากนิ่งเงียบอยู่พักใหญ่หนานกงเสวียนจีจึงสูดลมหายใจเข้าลึกๆพยายามสงบสติอารมณ์ของตัวเอง จากนั้นจึงเอ่ยกับคนขายเนื้อซุนที่มีท่าทางเกรี้ยวกราดด้วยใบหน้าแหย่ ฮ่าฮ่า ท่านเข้าใจผิดแล้ว วันนี้พวกเราสามคนไปพบท่านเย่มาเพราะดื่มมากไปหน่อยจึงทำให้รู้สึกมึนเมาและชนกับภรรยาของท่านเข้าโดยมิได้ตั้งใจขอท่านอย่าได้ถือสาเลยนะ ท่านเย่ ได้ยินเช่นนั้นคนขายเนื้อซุนและเปาต้าเหมยก็มีท่าทีอ่อนลงในทันทีก่อนจะเผยรอยยิ้มซื่อๆออกมา ที่แท้พวกท่านก็เป็นแขกของท่านเย่นี่เอง เปาต้าเหมยยิ้มออกมาด้วยความโล่งใจก่อนจะรีบเข้าไปประคองหนานกงเสวียนจีให้ลุกขึ้น หนานกงเสวียนจีถึงกับนิ่งอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะรีบพยักหน้ารับพวกข้าเพิ่งออกมาจากเรือนของท่านเย่จริงๆพวกท่านเป็นแขกของท่านเย่ก็น่าจะรีบบอกตั้งแต่แรกนี่นา เปาต้าเหมยยื่นมือไปตบลงบนไหล่ที่ค่อนข้างบางของหนานกงเสวียนจีก่อนจะเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าพวกเจ้าคงยังมิรู้กระมัง ท่านเย่นั้นสนิทกับข้าเรากับครอบครัวเดียวกันหากเจ้ารีบบอกแต่แรกว่าเจ้ารู้จักกับท่านเย่พวกเราจะเข้าใจผิดกันเช่นนี้หรือ ตอนนั้นเอง เอาเยี่ยงนี้ก็แล้วกัน คนขายเนื้อซุนเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าในเมื่อเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิดกันพวกเรามานั่งดื่มกันอีกสักจอกท่านเย่มักจะกล่าวว่าความแค้นเคืองพึงและมิพึงผูกคงจะเป็นเช่นนี้กระมัง น้อยนักที่เปาต้าเหมยจะเอ่ยอย่างใจกว้างใช่แล้วในเมื่อเป็นแขกของท่านเย่เช่นนั้นก็ถือว่าเป็นแขกของเราด้วย เมื่อเห็นทั้งสองคนมีท่าทางเปลี่ยนไปราวกับหน้ามือเป็นหลังมือเช่นนี้ พวกหนานกงเสวียนจีก็ถึงกับตะลึงงันไปทันใด น้ำใจของพวกท่านทั้งสองพวกเราขอรับเอาไว้ด้วยใจแต่ว่าวันนี้พวกเราจำเป็นต้องรีบกลับจึงมิขอรบกวนดีกว่า ซีเหมินเหลยหูประสานมือขึ้นพลางเอ่ยปฏิเสธอย่างนุ่มนวล เมื่อเห็นทั้งสามคนมีกลิ่นสุราคละคลุ้งใบหน้าแดงก่ำเปาต้าเหมยและคนขายเนื้อซุนจึงสบตากันเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เอาไว้ครั้งหน้าก็แล้วกัน อืมอืมคราหน้าก็แล้วกัน จากนั้นเปาต้าเหมยและคนขายเนื้อซุนก็ได้ยืนส่งทั้งสามคนจนในที่สุดพวกซีเหมินเหลยหูก็เดินออกมาจากเมืองเสี่ยวฉือได้สำเร็จ คนเมืองเสี่ยวฉือแห่งนี้ล้วนแต่ได้รับความเมตตาจากท่านเย่จริงๆด้วย เมื่อออกมาถึงด้านนอกของเมืองเสี่ยวฉือ ซีเหมินเหลยหูก็ทอดถอนใจออกมาพลางหันกลับไปมองอีกครั้งอย่างอดมิได้ หนานกงเสวียนจีจึงพยักหน้ารับพร้อมกับเอ่ยว่าข้าคิดว่ามีบางอย่างที่บางทีพวกเราอาจจะเข้าใจผิดไป ซือถูเจิ้นผิงขมวดคิ้วเบาๆก่อนจะเอ่ยกับหนานกงเสวียนจีด้วยสีหน้าจริงจังพี่หนานกงหมายความเช่นไรงั้นหรือ จากนั้นหนานกงเสวียนจีก็ได้เอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจออกมาชาวเมืองเสี่ยวชือเหล่านี้ให้ความเคารพผู้อาวุโสเย่ถึงเพียงนี้เช่นนั้นข้ามองว่าพวกเขาเหมือนเป็นเซียนที่คอยติดตามผู้อาวุโสเย่เสียมากกว่า ซีเหมินเหลยหูนิ่งอยู่สักพักก็ได้เอ่ยขึ้นอย่างใช้ความคิดว่ามีความเป็นไปได้เยี่ยงไรเสียทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นเพียงการคาดเดาของพวกเราเท่านั้น ตอนนั้นเอง เชื่อว่าสักวันความจริงทั้งหมดคงจะเปิดเผยออกมาให้ทุกคนรับรู้เป็นแน่ ซือถูเจิ้นผิงถอนหายใจออกมา จากนั้นจึงประสานมือคารวะแก่ซีเหมินเหลยหูผู้อาวุโสมินตอนนี้ก็ดึกมากแล้วพวกเราลากันตรงนี้ก็แล้วกันนะขอรับ ซีเหมินเหลยหูพยักหน้าพลางประสานมือคารวะตอบอืมหากมีวาสนาต่อกันคงได้พบกันอีก หนานกงเสวียนจีผู้อาวุโสมินลาก่อน สิ้นเสียงทั้งสามคนก็แปลงเป็นลำแสงสามสายทะยานขึ้นไปบนฟ้า สองสายอ้อมท้องฟ้าของเมืองเสี่ยวฉือมุ่งหน้าไปทางดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนอีกสายหนึ่งเหาะไปทางใต้ของจงหยวน จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยาม ซีเหมินเหลยหูก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งยังที่แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างโบราณมากมายมีสัญลักษณ์โบราณปรากฏขึ้นรอบๆสถานที่โบราณที่มีแสงเปล่งประกายขึ้นริบหรี่ เห็นได้ชัดว่าที่นี่ก็คือหนึ่งในสี่ตระกูลผู้พิทักษ์โบราณ เป็นที่ตั้งของตระกูลโบราณซีเหมิน มินานหลังจากซีเหมินเหลยหูก้าวข้ามค่ายกลที่ปกคลุมตระกูลเอาไว้ คนในตระกูลที่เฝ้าอยู่ตามที่ต่างๆของค่ายกลต่างก็มีสีหน้าตื่นตระหนกก่อนจะคุกเข่าลงกับพื้นทันที ผู้น้อยขอต้อนรับที่ท่านบรรพบุรุษกลับมาขอรับ ทันใดนั้นเสียงอันดังกังวานราวกับเสียงอสนีบาตพลันกึกก้องไปทั่วทั้งบริเวณ ผ่านไปมิกี่อึดใจ บุรุษวัยกลางคนที่สวมชุดคลุมสีม่วงผู้หนึ่งก็ได้เดินนำคนในตระกูลที่สวมอาภรณ์หรูหราและมีท่าทางโดดเด่นหลายคนออกมา ผู้น้อยขอต้อนรับที่ท่านบรรพบุรุษกลับมาขอรับ บุรุษวัยกลางคนที่สวมชุดคลุมสีม่วงคุกเข่าลงทันทีผู้คนที่อยู่ทางด้านหลังเองต่างก็คุกเข่าลงตามอย่างมิกล้าชักช้า ซีเหมินไคฉีก่อนหน้านี้เจ้าส่งสัญญาณถึงข้าด้วยเหตุใดกัน ซีเหมินเหลยหูเหาะขึ้นกลางอากาศก่อนจะหยุดลงตรงหน้าบุรุษวัยกลางคนที่สวมชุดคลุมสีม่วงพร้อมเอ่ยเสียงเรียบขณะมองลงมา เห็นได้ชัดว่าบุรุษวัยกลางคนที่สวมชุดคลุมสีม่วงผู้นี้ก็คือหัวหน้าตระกูลโบราณซีเหมินคนปัจจุบัน ซีเหมินไคฉี ซีเหมินไคฉีได้ยินเช่นนั้นก็ขมวดคิ้วมุ่นพลางเงยหน้าขึ้นท่านบรรพบุรุษบรรพบุรุษของแคว้นกูเฉินต้องการพบท่านขอรับ เฉินฉีหลู่ ดวงตาของซีเหมินเหลยหูพลันปลั่งประกระอย่างกระบังอย่างออกมาพร้อมกับถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบเขามาทำไม ซีเหมินไคฉีราวกับสัมผัสได้ถึงบางอย่างจึงลอบกลืนน้ำลายลงคออย่างอดมิได้ เรียนท่านบรรพบุรุษยี่สิบปีก่อนเพื่อปรุงยาวิเศษขั้นเจ็ดหนึ่งเม็ดแคว้นกู่เฉินเคยมอบยาวิญญาณให้เม็ดหนึ่งขอรับ ซีเหมินไคฉีชำเลืองมองซีเหมินเหลยหูก่อนเอ่ยต่ออย่างระมัดระวังว่าตอนนั้นข้าได้สัญญากับเฉินฉีหลู่ว่าตระกูลโบราณซีเหมินของเราติดหนี้พวกเขาหนึ่งคราขอรับ บัดนี้แคว้นต้าเยี่ยนและแคว้นต้าเซียร่วมมือกันโจมตีแคว้นกู่เฉินแคว้นกู่เฉินจึงพ่ายแพ้ต่อเนื่องหลายคราเช่นนั้นพวกเขาจึงต้องการเชิญให้ตระกูลซีเหมินของเราออกหน้าเพื่อขัดขวางสงครามในครานี้ขอรับ ซีเหมินไคฉีเจ้าช่างทำงามหน้าจริงๆซีเหมินเหลยหูตำหนิเสียงเข้มบรรพบุรุษของสี่ตระกูลผู้พิทักษ์โบราณได้กล่าวเอาไว้อย่าว่าแต่เรื่องของโลกมนุษย์แม้แต่โลกบำเพ็ญเพียรตระกูลผู้พิทักษ์โบราณทั้งสี่ของเราก็มิควรยื่นมือเข้าไปยุ่ง ซีเหมินไคฉีมีสีหน้าตื่นตระหนกขึ้นมาทันทีพลันก้มหน้าลงกับพื้นมิกล้าเอ่ยสิ่งใดออกมาอีก หลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งซีเหมินเหลยหูก็เอ่ยขึ้นอีกครั้งว่าเอาเยี่ยงนี้เจ้าให้เฉินชีหลู่ไปพบข้าที่ตำหนักใหญ่ก็แล้วกัน สิ้นเสียงซีเหมินเหลยหูก็หายไปกลางอากาศ เวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูป ภายในตำหนักโบราณหลังหนึ่งของตระกูลซีเหมิน ซีเหมินไคฉีได้พาผู้เฒ่ารูปร่างผอมแห้งท่าทางดุดันผู้หนึ่งมายังกลางตำหนัก ด้านบนของตำหนัก ซีเหมินเหลยหูนั่งรออยู่แล้วด้วยท่าทางนิ่งสงบ ผู้น้อยเฉินฉีหลู่คาราวะผู้อาวุโสซีเหมิน ผู้เฒ่าผู้นั้นชำเลืองมองซีเหมินเหลยหูที่นั่งอยู่ด้านบนก่อนจะโค้งคำนับให้ ได้ยินเช่นนั้นซีเหมินเหลยหูที่ตาหลับลงทั้งสองข้างพลันลืมตาขึ้นพลังมหาศาลดวงหนึ่งก็แผ่ออกมาภายในพริบตา เฉินชีหลู่ข้ามิอยากจะพูดจาไร้สาระกับเจ้าให้มากความ ซีเหมินเหลยหูมองเฉินชีหลู่ที่ก้มหน้าอยู่ด้วยสายตาเย็นเยียบพลางเอ่ยอย่างไร้ซึ่งความเกรงใจว่าบรรพบุรุษของตระกูลข้าได้กล่าวไว้ว่าห้ามมิให้ยื่นมือเข้าไปยุ่งเรื่องของผู้บำเพ็ญเพียรแล้วยิ่งห้ามมิให้ยื่นมือเข้าไปยุ่งเรื่องทางโลกเจ้ารู้เรื่องนี้หรือไม่ เฉินชีหลู่นิ่งเงียบไปก่อนจะเอ่ยรับว่าผู้น้อยทราบขอรับ ซีเหมินเหลยหูแค่นเสียงเย็นออกมาในเมื่อเจ้าทราบเหตุใดยังให้ตระกูลซีเหมินของข้ายื่นมือเข้าไปยุ่งเรื่องแคว้นกู่เฉินของเจ้าอีกเล่า เฉินชีหลู่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นเอ่ยกับซีเหมินเหลยหูที่มีท่าทางเย็นชาว่าเรียนผู้อาวุโสซีเหมินผู้น้อยมีสารฉบับหนึ่งของจักรพรรดิไร้ราตรีขอผู้อาวุโสได้โปรดอ่านก่อนขอรับ สิ้นเสียงเฉินชีหลู่ก็เพ่งสมาธิหยิบสารฉบับหนึ่งที่มีสัญลักษณ์โบราณลอยวนอยู่ออกมาจากแหวนเก็บสมบัติ เมื่อสัมผัสได้ถึงไอพลังไร้เทียมทานที่แผ่ออกมาจากสาร ซีเหมินเหลยหูพลันหรี่ตาลงพร้อมกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย วินาทีต่อมาเขาก็ได้เพ่งสมาธิ ก่อนที่สารในมือของเฉินชีหลู่จะลอยขึ้นจากนั้นก็ค่อยๆเปิดออก ทันใดนั้นไอพลังแห่งความเป็นมงคลจำนวนมหาศาลก็พวยพุ่งพุ่งออกมาลำแสงอันเจิดจ้าหลากหลายชนิดก็ได้เรืองแสงออกมาช่างลึกลับน่าค้นหายิ่งนัก มินานอักษรโบราณสีทองแถวหนึ่งก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ ผู้ที่ครอบครองสารนี้สามารถไปขอการคุ้มครองที่เขาไร้ราตรีได้